สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้สดแต่เช้ามาพบกันนะครับเช่นเคยครับ วันนี้ผมอ่านพระคัมภีร์ที่ชื่อว่า1เทสะโลนิกาไป10ข้อแรกแล้ว มันเกิดคำถามมา10ข้อเลย นานๆจะเจอสไตล์นี้สักครั้งหนึ่งว่าอ่านแล้วเนี่ยมันเป็นคำถามขึ้นมาแทนแต่ถ้าจะไปอธิบายต่างๆแต่เป็นคำถามปั๊บขึ้นมา10คำถามคิดว่าน่าจะเป็นส่วนที่อาจจะกระตุ้นพี่น้องได้ถ้าตอบ10คำถามนี้นะครับด้วยความจริงใจ เรื่องราวบันทึกให้ฟังว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยเขียนจดหมายไปถึงชาวเทสะโลนิกาที่มาเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้า และอาจารย์เปาโลก็เลยเขียนจดหมายไปหาเขา หัวข้อของเราวันนี้จะพูดถึงคุณกลับใจมาหาพระเจ้าแล้วหรือยังเพราะว่าดูเหมือนว่า10คำถามนี้จะดูเหมือนจะเป็นคำตอบในตัวมันเองว่าคนที่อ่านจดหมายฉบับนี้ได้กลับใจมาหาพระเจ้าจริงๆแล้ว พระคัมภีร์วันนี้ที่อยากจะอ่านเพียงข้อหนึ่งก่อนจาก10ข้อนี้อยู่ในข้อที่9บอกว่า1เทสะโลนิกาบทที่1ข้อ9บอกว่า เพราะคนเหล่านั้นร่ำลือกันว่าพวกท่านให้การต้อนรับเรา ดีขนาดไหน และกล่าวถึงการที่ท่านได้ละทิ้งรูปเคารพและหันมาหาพระเจ้า เพื่อรับใช้พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่และเที่ยงแท้ พวกเขาทิ้งรูปเคารพและหันมาหาพระเจ้า นี่คือความหมายของการกลับใจนะครับกลับใจก็คือว่าทิ้งสิ่งเดิมที่ไม่ดีแล้วหันไปหาสิ่งที่ดีนั่นคือพระเจ้า นั่นคำถาม10ข้อที่เกิดขึ้นจากการอ่านพระคัมภีร์10ข้อนี้คำถามที่1บอกว่า มีใครขอบคุณพระเจ้าเพราะชีวิตและสิ่งที่คุณทำบ้างไหม เมื่อผมอ่านปุ๊บคำถามมันโดนเดินหน้าตาผมเลยว่า ชีวิตมีใครขอบพระคุณพระเจ้า เพราะสิ่งที่คุณทำนะหรือชีวิตของคุณ บ้างหรือไม่ ขณะเดียวกันเมื่อนั่งคิดสักครู่หนึ่งคำถามก็ย้อนกลับไปว่าแล้ว คุณเองล่ะ ขอบคุณพระเจ้า เพราะชีวิตของใคร บ้างหรือไม่ เพราะคำต้นที่เขียนไว้ในตอนนี้บอกว่าเราขอบคุณพระเจ้าเพราะพวกท่านทุกคนตลอดเวลา อาจารย์เปาโลเขียนจดหมายชาวเทสะโลนิกาบอกว่าข้าพเจ้าหรือเราขอบคุณพระเจ้าเพราะท่านทุกคนตลอดเวลาคำถามว่าวันนี้มีใครขอบคุณพระเจ้าเพราะชื่อเราบ้างครับและเราขอบคุณพระเจ้าเพราะชื่อใครบ้างคำที่หนึ่ง คำที่สองถามว่า มีใครอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อคุณอยู่เสมอบ้างไหม ปั๊บขึ้นมาเลยครับเพราะว่าข้อความเนี่ยที่อาจารย์เปาโลเขียนบอกว่าและเมื่ออธิษฐานเราก็เอ่ยถึงท่านเสมอต่อพระพักตร์พระเจ้าพระบิดาของเรา คำถามที่สองบอกว่า มีใครอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อคุณอยู่เสมอไหมครับและคำถามย้อนกลับก็คือว่าแล้วคุณล่ะครับอธิษฐานเพื่อผู้ใดบ้าง เสมอ คำถามที่ดีนะครับสองคำถามแล้วนะครับ คำถามที่3เมื่ออ่านดู คำถามขึ้นมาทันทีว่ามีใครระลึกถึงคุณเมื่อเรื่องอะไรนะครับเป็นพิเศษบ้างนะมีใครระลึกถึงคุณในเรื่องอะไรเป็นพิเศษบ้าง เพราะว่าอาจารย์เปาโลไปเขียนไว้อย่างนี้บอกว่านี่เลย คือระลึกถึง ความเชื่อของท่านที่แสดงออกมาเป็นการกระทำถึงความรักที่ท่านเต็มใจทำงานหนัก และถึงความทรหดอดทนที่ท่าน ที่เกิดจากความหวังในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า ของเรา คำถามเลยถามว่ามีใครระลึกถึงคุณ เรื่องอะไรบ้างเป็นพิเศษไหมครับ และถามกลับว่าแล้วคุณเองล่ะ ระลึกถึง ความเชื่อความหวังความรัก ของใครบางคนบ้างหรือไม่ คำถามที่4ถามบอกว่า มีใคร รู้ว่าคุณเป็นที่รักและเป็นผู้ที่พระเจ้าเลือกสรรได้บ้างไหม แล้วคุณเองล่ะรู้ตัวไหม ว่าพระเจ้าได้ทรงเลือกคุณ และคนอื่นด้วยความรักเช่นนั้นแล้วเช่นกัน เพราะอาจารย์เปาโลเขียนบอกว่าพี่น้องทั้งหลายผู้เป็นที่รักของข้าพเจ้า เราทราบแน่ว่าพระเจ้าได้ทรงเลือกสรรท่านทั้งหลายไว้แล้ว แม่มีใครตอบกันว่าเขาเห็นว่าพระเจ้า รักเรา เราที่รักของพระเจ้าแค่มองก็เห็นเลยอย่างนี้บ้างไหมครับ ประการคำถามที่5ครับบอกว่าใครเป็นผู้นำข่าวประเสริฐอันเปี่ยมด้วยฤทธานุภาพของพระเจ้ามาถึงคุณ และเช่นเดียวกันคำถามย้อนกลับ แล้วคุณเองนะครับได้นำข่าวประเสริฐแห่งฤทธิ์เดชของพระเจ้าไปถึงกับใครบ้าง เพราะเปาโลเขียนว่า และข่าวประเสริฐของเราที่มาถึงท่านไม่ได้มาด้วยถ้อยคำเท่านั้น แต่มาด้วยฤทธิ์เดช ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยความมั่นใจอันเต็มเปี่ยม และนำไปสู่คำถามที่6ต่อไปบอกว่า มีใครเป็นแบบอย่างชีวิตนะครับตามพระเยซูคริสต์เจ้าให้คุณเจริญรอยตามบ้าง และคำถามย้อนกลับถามว่าแล้วคุณเองล่ะเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่คนใดได้ทำตามบ้างเปาโลเขียนบอกว่าท่านทั้งหลายรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนอย่างไรในหมู่พวกท่านเพราะเห็นแก่ท่าน และท่านก็ ทำตามอย่างของเราและขององค์ผู้เป็นเจ้า ของพระเมตตาของเราจะเป็นแบบอย่างเช่นนี้คำถามที่7ขึ้นมาทันทีครับบอกว่ามีใครเป็นผู้ประกาศและมอบคำสอน ที่ช่วยให้คุณเติบโตขึ้นทั้งที่มีความยากลำบากมากมาก และคำถามย้อนกลับถามว่าแล้วคุณเองนะครับได้ยอมทนต่อความยากลำบาก ในการแบ่งปันข่าวประเสริฐและคำสอนให้กับใครบ้างเพราะอาจารย์เปาโลเขียนเรื่องนี้บอกว่า โดยที่ท่านได้รับคำสอนนั้นมาด้วยความยากลำบากมาก จะช่วยคนอื่นโตไม่ใช่ง่ายครับยากบางทีเราจะเติบโตก็ยากครับแต่ว่าถามว่าเราเติบโตไหมและช่วยคนอื่นเติบโตหรือไม่ ภาพที่8ครับมีใครครับช่วยทำให้คุณ มีประสบการณ์ในความชื่นชมยินดีที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์บ้าง คำถามย้อนกลับแล้วคุณเองล่ะ ได้ช่วยให้ใครมีประสบการณ์ด้วยความชื่นชมยินดี กับพระวิญญาณบริสุทธิ์บ้าง เปาโลเขียนมาว่า แต่ท่านยังมีความชื่นชมยินดีที่เกิดจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้ครับเป็นคริสเตียนและถ้ามีพระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่มีความยินดีก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน ประการที่9บอกว่ามีใครเห็นคุณเป็นแบบอย่างที่ได้ยินเรื่องความเชื่อของคุณ ที่เชื่อในพระเจ้าเลื่องลือไปบ้างไหมครับ และคุณเองเนี่ยเป็นแบบอย่างในเรื่องความเชื่อเช่นนั้นแก่ใครบ้าง อาจารย์เปาโลเขียนไว้บอกว่าท่านจึงเป็นแบบอย่างแก่คนที่เชื่อแล้วในแคว้นมาซิโดเนียและแคว้นอาคายา เพราะว่าคำสอนเรื่ององค์พระผู้เป็นเจ้าได้เลื่องลือไปจากพวกท่านไม่ใช่แค่ในแคว้นมาซิโดเนียและในแคว้นอาคายาเท่านั้นแต่ความเชื่อของท่านในพระเจ้าได้เลื่องลือไปทุกแห่งหนจนเราไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีกแม่เอเมนนะครับสุดท้ายกับการทำสุดท้ายเมื่ออ่านพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่า มีใครครับเป็นพยานได้ว่าคุณกลับใจจริงๆ ได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตและหันมารับใช้พระเจ้าได้บ้าง แล้วคุณเองล่ะ ได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ใดบ้างที่ทำเช่นนั้น เหมือนที่คุณได้ทำ อาจารย์เราเขียนปิดท้ายบอกว่า เพราะคนเหล่านั้นล่ำลือกันว่าพวกท่านได้ให้การต้อนรับเราดีขนาดไหนและกล่าวถึงการที่ท่านได้ละทิ้งรูปเคารพและหันมาหาพระเจ้า เพื่อรับใช้พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่และเที่ยงแท้และรอคอยพระบุตรของพระเจ้าจากสวรรค์ซึ่งพระองค์ทรงให้เป็นขึ้นมาจากความตาย คือพระเยซูคริสต์ผู้ช่วยเราให้พ้นจากพระพิโรธที่จะมาใหม่ภายหน้านั้น ขอบคุณพระเจ้าครับคำถามว่าแล้วคุณกลับใจจริงๆไหมถ้ากลับใจจริงๆมีอะไรเป็นสัญลักษณ์ไหมเปาโลสรุปได้ดีครับ ถ้าเรากลับใจจริงๆแล้วอันที่หนึ่งครับเราจะละทิ้งรูปเคารพ สองครับเราจะหันมาหาพระเจ้า และสามเราจะรอคอยพระเยซูคริสต์เจ้ากลับมาเพื่อรับเราอยู่กับพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดี เพราะนั้นครับให้เราแสดงความกลับใจใหม่ด้วยการมี3สิ่งนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งสามสิ่งนี้ก็คือว่าให้เรานะครับละทิ้งรูปเคารพ ให้เราหันมาหาพระเจ้าและรอคอยการกลับมาของพระเยซูเจ้าด้วยกันขอพระอวยพรครับแล้วพบกันใหม่ครับ